กลับเข้าสู่ช่วงจำอวดหน้าม่าน ช่วงนี้สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
อ้าวมาถึงช่วงนี้ครับช่วงจำอวดหน้าม่านวันนี้จะฉ่อยเรื่องแม่ยายเอาเอามาฟังว่าแม่ยายเนี่ยของที่พี่โย่งจะมาฉ่อยเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
ไทยประกันชีวิต
อ้าวแม่ยายเชิญ
เออ เออเงย เกิดเป็นคน ปนมนุษย์ มันสุดนะจะบรรยายไม่มีอะไร นอนแน่มีทั้งเกิดและมีทั้งแก่และมีทั้งเจ็บและมีทั้งตาย
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนไอ้ที่ว่าแน่นอนมันแน่นอนที่ไหน
เออ
นอนที่ไหนก็ได้แกไม่ต้องห่วง
เออ
ตอนไหนง่วงที่ไหนก็นอนได้
อ๋อ
ที่ไหนที่ไหนแกนอนได้จริงๆ
อ่ายิ่งมีผู้หญิงยิ่งนอนได้ใหญ่
อ๋อมีผู้หญิงที่ไหนแกนอนได้แน่ๆ
อ่า
ขนาดผู้หญิงแก่ๆแกก็นอนได้
มีผู้หญิงสาวๆนอนได้แน่ๆถ้ามีผู้หญิงแก่ๆจะนอนได้ทำไม
โอ้โหทำไมเนี่ย
เออ
แล้วทำไม เมื่อคืนก่อน
เออ
ฉันเห็นแกนอนกับแม่ยาย
อ้าว
วันนั้นเมียฉันไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าเป็นแม่ยาย
เอาเหรอ
ฉันไม่รู้ก็นึกว่าเมียฉัน
อ๋อ
มันขนาดเดียวกันแล้วใครจะจำได้
โอ้เท่ากัน
ตกใจตื่นขึ้นมา เห็นหน้าก็รู้ว่าเป็นแม่ยายเลยบอกขอโทษนะแม่ผมเมามา ที่ผ่านมานึกว่าให้อภัยเอ้
โอ
อ
ขอโทษแม่ยาย
แม่ยายบอกว่าแล้วกันไปเถอะไอ้ทิศ เอ็งอย่าไปคิดแล้วให้มันหนักใจ
เออ
วันต่อมาเราก็ไม่กล้ากินเหล้า กลัวจะเมาผิดพลาดใหม่ เมื่อคืนกลับบ้าน ก็ค่อยๆย่องเปิดประตูเข้าห้องก็ยังเห็นแม่ยาย
เออ เอา
แม่ยายตื่นขึ้นมามองหน้าเรา
เออ
ถามว่าวันนี้ไม่เมาอีกแล้วไง เออ
เอาอีกแล้วไง
ถามถามเหรอ
เออ
เออ
ถ้าวันนี้เองไม่เมานี่แม่มีเหล้าเองจะเมาไหม
เก็บเหล้าไว้เลย
เตรียมเหล้าไว้เลย้
โอ
แม่ยายฉันก็เหมือนกันวันนั้นมาเที่ยวบ้านฉันก็ลำบากใจ
เออเป็นไงเป็นไง
เออแล้วบอกให้ขึ้นไปนอนที่ชั้นบนแกบอกว่าแกนอนกรนแกเกรงใจเออ
อ๋อ
แกเลยนอนที่โซฟาหน้าห้องน้ำแต่แกไม่ได้นอนคว่ำ แกนอนหงาย
โอ้
นอนหงายแกนอนหง ย แกใส่ผ้าถุงนุ่งนอนฉันตื่นมาตอนตีหนึ่งเห็นจะได้
เออ
เดินมาข้างล่างจะเข้าห้องน้ำไอ้ตาเจ้ากรรมดันเหลือบไปเห็นแม่ยาย
เออ
เนี่ยแม่ยายนอนผ้าถุงเปิด
เอา
แกลองคิดดูเถิดว่ามันจะเกิดอะไร
โอ้
เห็นแม่ยายผ้าถุงเปิดฉันก็เลยรีบแม่ยายนอนผ้าถุงเปิดฉันก็เลยรีบคว้าตะเกียบมาคีบชายผ้าถุงปิดไว้
อ่า รีบ เออ
ไว้ชายผ้าถุงปิดไว้เลยขึ้นไปนอนแต่พอตอนตีสอง
ปิดไว้ อ่า
ฉันก็ย่องลงมาใหม่
เอามาอีก
มามาแล้วนะ
มาอีกมาอีกมาอีก
เออเห็นแม่ยายนอน ผ้าถุงเปิด ลองคิดดูเถิดว่าจะเกิดอะไร
โอ้
แม่ยายนอนผ้าถุงเปิดฉันก็เลยรีบคว้าตะเกียบมาคีบชายผ้าถุงปิดไว้
รีบ
อ๋อ เห็นแม่ยายผ้าถุงเปิดเอา
เอ้ยแล้วก็ขึ้นไปนอนตอนตีสาม
เออ
ก็งุ่มง่ามเดินลงมา
มาจะมาทำไมวะ
โอ้ไม่รู้
จะสว่างอยู่แล้วเนี่ย
แกนอนหรือเปล่าคืนนั้นอ่ะ
นอนแต่ว่าตอนตอนหัวค่ำกินน้ำเย็นเยอะไง
อ๋อ
ลงฉี่บ่อย
อ๋อ
ชั่วโมงเดียวลงชั่วโมงเดียวลงแล้วแก
เออเอ
ตอน
้ยแต่ขึ้นไปนอนพอถึงตอนตีสามฉันก็งุ่มง่ามลงมาใหม่
ตีสามเออ
เออ
เห็นแม่ยาย เอาแก้วเนี่ยฉันเห็นแม่ยายนอนผ้าถุงปิด
เอา
เออเออ
เออ
เออ
ฉันก็เลยรีบคว้าตะเกียบมาคีบชายผ้าถุงเปิดไว้
อ่ะ
เฮ้ย ให้มันอยู่อย่างเก่า
เออ
แล้วแม่ยายแกละเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังมั่งจะได้ไหม
พูดถึงแม่ยายฉันไม่อยากเล่า
เอา
จะเล่าก็เล่าให้ฟังก็ได้
เออ
จะเล่าให้ฟังแล้วกันแต่เรื่องมันสั้นแกจะฟังไหม
เออ
วันนั้นแม่ยายมาหาฉันเสร็จแล้วกลับบ้านของแกไป
เออ
โอ๊ยทำไมแกนิ่งไปซะอย่างนั้น
เรื่องมันสั้นบอกแล้วไง
ทำไมสั้นจริงเล่า เล่าให้ยาวหน่อยได้ไหม มันมีตอนหัวกับตอนท้ายเล่าให้ฟัง ตอนหัวตอนท้ายไม่อยากฟังอยากฟังตอนกลางช่วยเล่าใหม่
เออ เราไม่ช่วยเราไม่
เออ เล่าใหม่
เมื่อกี้เล่าตอนต้นแล้วก็ตอนจบ
เออ
ถ้าอยากจะฟังให้ครบเดี๋ยวฉันจะเล่าใหม่
เอาเรา
บอกวันนั้นแม่ยายของฉันแกมาหาฉัน แต่แกดันนั้นนั่งรถหลงไป
เอา
แกเอาตังหยอดตู้โทรศัพท์โทรให้ฉันไปรับแกหน่อยได้ไหม
เออ
บอกแม่แกอยู่ไหนล่ะครับแกบอกว่าอยู่ตู้โทรศัพท์ก็วางหูทิ้งไป
เออ
แกบอกว่าอยู่ในตู้โทรศัพท์คิดดูจะไปรับแกอีตู้ไหน
แกน่าจะขับรถวนไปดูแกอาจจะอยู่สักตู้ไหนก็ได้
โอ้มีกี่ตัวน่ะ
ก็ไม่รู้กับเขาตัวตัวนั้น
อุ้ยนี่ แต่แม่ยายฉันฉลาดเป็นบ้า แกก็มาหาฉันจนได้ไอ้จะเรียกตุกตุกแกกลัวจะเสียหลายตังค์แกเลยยอมนั่งมอเตอร์ไซค์
อ๋อนั่งมอเตอร์ไซค์ อ๋อ
ไอ้มอเตอร์ไซค์มันก็งง พาแกหลงไปไหนตอนไหน แต่แกก็ฉลาดอย่างว่า แกก็มาหาฉันจนได้
ทำไงอ่ะ
แกคิดดูสิ แกก็เรียกแท็กซี่ให้นำหน้ามอเตอร์ไซค์
โอ้ แท็กซี่นำหน้ามอเตอร์ไซค์มา
แล้วพามาส่งจนถึงที่เสียค่าแท็กซี่เสียค่ามอเตอร์ไซค์
สองอย่าง
ค่ามอเตอร์ไซค์แปดสิบบาทค่าแท็กซี่นะฟาดไปห้าร้อยไปไง
โอ้
โอ้ทำไมอยากเหมือนผมนะพี่แกอย่าไปมีแม่ยายเอชา เอชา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 หน่อยแม่
ที่สุดของวาไรตี้อลังการ
ป่วยเป็นมะเร็งครับ
เขาเป็นคนเดียวที่ไปกับหนู
มีพระเอกหรือยังครับ
กับสามพิธีกรกฤษศรีภูมิเศษพันพลูแตกและตุ๊กกี้ล้วงลับตับแตกโชว์ทุกวันพฤหัสบดีที่นี่ที่เดียว
พบปรากฏการณ์ข่าวเก้าโฉมใหม่พร้อมเปิดตัวเทคโนโลยีล่าสุดจอภาพกราฟิกวิดีโอวอลที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเสริมทีมรายงานข่าวด้วยมุมมองใหม่ เอ็ม คอท Bird's Eye News
พลิกปรากฏการณ์ข่าว
ก้าวไปข้างหน้าอย่างมืออาชีพ
ก้าวฉับไวทันทุกสถานการณ์
ก้าวอย่างมั่นคง